มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวให้เธอได้อยาเฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใคร
คลิปนี้สนับสนุนโดย Maru Shop ร้านบริการกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือ All Star Tower Defense มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ราคาเริ่มต้นแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมไปด้วยรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass นะครับผม ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้นะครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับผม Lion Shop นะครับผมร้านนี้ก็จะมีบริการฟาร์มทางด้านของ Blox Fruits แล้วก็ King Piece นะครับผมอ่ะก็มาเลือกดูกันได้นะครับผมว่า rate ราคาจะเป็นไงต้องการอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของไก่ตันของ King Piece แล้วก็ Blox Fruits นะครับผมค่อนข้างจะถูกเลยนะเนี่ยนั่นก็ราคาร้อยหนึ่งก็ได้แบบเวลตันมีเคียวมีอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวกของอันนี้ด้วยนะ Blox Fruits นะครับผมหกสิบห้าบาทนี่คือได้แบบได้ไอดีไก่ตันแล้วนะค่อนข้างจะถูกเลยนะครับผมก็สามารถไปอ่าซื้อกันได้นะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านใต้เนาะใช้
พี่พี่ไม่มี Robux ใช้ต้องทำยังไงอ่ะอยากได้ Robux ใช้อ่ะ
ขอแนะนำร้านนี้เลย Small Lock Shop ร้านบริการเติม Robux ทั้ง วี ไอ พี และก็ ไอ ดี Pass มีบริการกด gift ของ map ต่างๆ มากกว่า สิบ map แล้วก็มีบริการเติมเกมออนไลน์อีกมากมายทั้ง Valorant ทั้งอะไรมากมาย สามารถไปเลือกใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ
มาแล้วลูกจ๋าร้านกดเกมพาที่หนูอยากได้
ขอแนะนำร้านนี้เลยเอมิก็ช็อปนะครับผมร้านนี้ก็มีบริการฟาร์มทั้ง Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมแล้วก็กด game pass ต่างๆนะมี map มากมายหลาย map มากมายเลยนะครับผม rate สิบโอ้โหคือแบบค่อนข้างจะ rate ดีเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการเติม Robux นะครับผมทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับผมก็อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม see you
Robux หมดแล้วทำยังไงดี
ขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมโดยมีบัตรนะครับผมมีรับเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server นะครับผมแล้วก็มีรับกด game pass มากมายหลายเกมนะครับมีทั้ง Blox Fruits นะครับผมแล้วก็ King Legacy เนาะแล้วก็กดเกมให้ All Star Tower Defense นะครับ rate โคตรจะสูงเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะมีอีกหลายแบบให้เลือกใช้บริการกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมเนาะแล้วอย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะครับผม see you tomorrow บ๊ายบาย
ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมรีผมเดนอสเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวก็จะมารีวิว map นี้นะครับผมซึ่งมันก็คือ map อ่า Jumpy Peach นั่นแหละครับผมแต่แอดมินก็ได้กลับมาทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ map Jumpy Peach นะครับผมก็คือใครเคยดูช่องผมมาก่อนก็เคยจะจะมาทำคลิป map Jumpy Peach อยู่เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ map ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่าไม่ใช่ว่าเปิดสิอ่าทางแอดมินจะกลับมาทำนะครับผมมาต่อเติมเพิ่มอะไรต่างๆเนาะเออก็คือจะมาปรับพวกไอของอะไรพวกนี้แล้วก็อ่า อ่าอะไรต่างๆพวก อันนี้หรือว่าสกง skill หรือว่าแบบต่างๆนะครับผมเออโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนแล้วกันนะว่าตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างนะอ่ะ ก็คืออ่าตอนนี้ก็ผล Phoenix นะครับผมก็คือสามารถสุ่มสีได้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเกาะสุ่มสีแล้วกันนะครับผม ยู ไอ นี่ก็น่าน่าจะเปลี่ยนอยู่นะผมว่านะคือถ้าว่า ยู ไอ เท่ก็น่าจะเท่เลยนะผมว่าแต่นี้ ยู ไอ มันยังยังยังอีกนิดนึงก็น่าจะเท่เลยเนาะเออ มา ก็คือเกาะนี้นะครับผมจะเป็นเกาะที่เอาไว้สุ่มผลแล้วก็ไว้สุ่มสีผลปีศาจนะครับผมมาเดี๋ยวจะสุ่มผลปีศาจให้ด้วยแล้วกันนะ อ่าแอดมินก็ให้ให้เจมมาละ อ่าได้ผลอะไรอ่ะปิดไม่ได้เหรอ ปิงผลอะไรไม่รู้นะครับผมน่าจะเป็นผลอะไรสักอย่างแหละแต่ผมผมไม่นั่นแล้วกันนะเออส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่สุ่มสีนะซึ่งผมขอไม่สุ่มแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบสีนี้นะครับผม เออเพราะว่าสีทองผมนี่เท่สุดแล้วครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวพาไปดูคอกันสักหน่อย เดี๋ยวจะให้ดู skill ของเจ้าผลปีศาจฟินิกซ์ด้วยเนาะเออก็ค่อนข้างจะเท่เลยนะผมว่า เท่เลยแหละอืมก็ต้องรอ map อัปเดตต่อไปนะครับผมว่า map มีอะไรบ้างก็ลองมาทดสอบกันดูก่อนได้นะ เดี๋ยวแอดมินก็ น่าจะอ่า พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค สำหรับเดี๋ยวถ้ามีดิสเดี๋ยวผมอาจอาจจะแปะลิงก์ดิสไว้ด้านใต้ description ด้วยนะอืม อันนี้ก็จะเป็นเกาะเอ่อไอ้นั้นเปล่า แมกมา อ่าอันนี้คืออะไรอะ ตัวอะไรเอ่ย นี่ขายอะไรอะ อะไรไม่รู้ แพงมากค่อยไว้แล้วกันผมจำได้ว่ามีที่รับด้วยนะเออจำถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีที่รับอยู่ตรงข้างหลังนะครับผม อืมตรงไหนวะ นี่เหรอ น่าจะต้องลงมาตรงนี้มั้งนี่ไง บูโซอันนี้ไงเนี่ยทางลับอยู่ตรงนี้นะครับผม มันก็ไม่รับแหละเอ้ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะเฮ้ย นั่นนะครับผมมีมีคนอยู่ข้างในสองคนนะเห็นไหม ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีอะไรเนาะเออ ซื้อบูโซบูมันซื้อซื้อเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวแล้วละละ warp ต้อง warp เข้าไปปะ มันกดอะไรวะบูโซอะ จุ๊บจุ๊บบูโซมันเป็นอะไรวะอ๋อเป็นฮาคิว่ะ เฮ้ยฮาคิก็ค่อนข้างจะเท่เลยนะดูดิ แล้วพอตอนจับดาบมันมีเอฟเฟกต์ว่ะเอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะคือถ้าถ้ามีท่าท่าถือนี่คือผมว่าน่าจะสุดกว่านี้นะ อืมโอเคก็เดี๋ยวไปดู map ที่อื่นก่อน จะมีเกาะลอยฟ้ามั้งเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดรอบแล้วอ่ะมีบอกว่าเออมีมีนั่นไงไง ก็ต้องรอแอดมินทำเพิ่มก่อนนะครับผมเออ ตอนนี้เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับผมคือแอดมินทักมาบอกผมนะครับว่าจะกลับมาทำ map แล้วนะครับผมก็ต้องรอเฝ้าดูนะว่า map จะเป็นไงนะเออก็คือเออแบบนี้ผมจะบอกนิดนึงนะครับผมก็คือแบบแอดมินทำคนเดียวนะครับผมก็ อ่าใครที่อยากได้อะไรก็ต้องใจเย็นนิดนึงเนาะเออก็ค่อยๆ ค่อยๆปรับกันไปนะครับผม ช่วง ปิดเทอม ก็ไม่มีอะไรทำก็เล่นแบบนี้ได้นะครับผมอืม เอ้ยก็ก็จะบินไกลนิดนึงนะครับผมใครที่ไปสุ่มสีผลปีศาจแล้วได้สีผลดีๆมาก็สามารถมาบอกได้นะครับผมผมก็อยากได้สีดีสวยๆผมสุ่มนานมากเลยกว่าจะได้สีทองนี่มา ถึงยังวะ นิดนึงจะถึงแล้ว อีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น ละลา ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอีก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ่ะเกาะลอยฟ้ามาถึงแล้วนะ นี่เลยจืบ อืมอันนี้คืออะไร ค่อย น่าจะเป็นดาบเนาะ บางครั้งมันก็มีปีกปีกมันก็ขยับเนาะแต่บางครั้งปีกมันก็ไม่ขยับ อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน อืม พวกนี้มีฮาคิหมดเลยนะดูดิเห็นปะ ก็คือเคลือบฮาคิกันหมดอะ ใครที่มีโลเกียก็ไม่น่ารอดอะผมดูทรงละ นี่ก็เป็นเอเนลอุ้ย นั่นแหละครับผมเอเนลก็น่าจะเก่งนิดนึงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้แหละเนาะครับผมก็เดี๋ยวถ้า map เปิดหรือมีอัปเดตอะไรยังไงเพิ่ม ผมจะมาทำคลิปให้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ รอรออัปเดตก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะมาทำคลิปเพิ่มเติมเนาะโอเคก็ใครได้อยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไว้เจอกันคลิปใหม่และคลิปหน้าเออ see you tomorrow goodbye good night นะครับผมคลิปอาจจะลงช้านิดนึงนะพรุ่งนี้ช่วงนี้ติดสอบนะครับผมบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะเออนั่นแหละเจอกันบ๊ายบาย